ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผม Go Club นะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้ววันนี้ก็มากัน เกี่ยวกับรถไฟฟ้าครับผมพอดีของที่สั่งมาแล้ว จริงๆก็มาถึงสักพักแล้วล่ะครับผม เกือบอาทิตย์แล้วแต่ว่ายังไม่มีเวลาทำมัวแต่ติดงาน นอก วันนี้ได้โอกาสแล้วไปชมกันครับว่าเป็นอะไรบ้าง ก็นี่ครับผม ก็จะเป็นแบตเตอรี่ของรถไฟฟ้า เป็นของคันขาว ตอนนี้คันขาวก็ ถึงเวลาเปลี่ยนนะครับผม ก็ตัวเก่าก็ มันก็ บวมแล้ว แกะบวมมันบวมแล้วก็เลยเปลี่ยนดีกว่าปลอดภัยไว้ก่อน เป็นแบต NMC เหมือนกันครับผมตัวนี้จะเป็น60 โวลต์ 30 แอมป์ ส่วนตัวใหม่นี้ ก็60 โวลต์เหมือนกันครับผมแต่ เป็น25 แอมป์ ตัวนี้ก็ผมสั่งประกอบ มา แล้วก็ให้พี่เขา อันนี้เป็นของตัวแบตเก่าของผมก็ส่งไปให้เขาใส่ให้ครับ เป็นบอร์ด Active Balance ครับเป็นตัว Balance แบตเตอรี่ครับผม ไปดูกันที่รถ ที่รถก็จะประมาณนี้รกหน่อยนะ เดี๋ยวต้องจัดใหม่ ก็มี สายชาร์จแถมมาด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเอาสายชาร์จก่อน ก็นะครับผมอะแดปเตอร์ชาร์จ อะแดปเตอร์ชาร์จก็จะเป็น71.4 โวลต์ 5 แอมป์ เดี๋ยวไปใส่กันครับผมถอยรถออกก่อน สักครู่ ก็ตัวนี้ผมก็จะใส่ผ่านเบรกเกอร์ก่อน ก็ เดี๋ยวเอาหัวนี้ใส่ ก็แถมหัวมาให้ ต่อกับแบตก็ผ่านเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ก็ จะอย่างนี้ครับผม ก็ต่อผ่านเบรกเกอร์ นี่ก็เดี๋ยว จะมายกแบตลงเดี๋ยวจัดรถก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวจะหาอะไรมารองข้าง ก่อนที่จะใส่ ตอนนี้ก็ยัดแบตลงไปแล้วครับผม ก็ ผมไม่มีกล่องใส่แบตแต่ว่าผม ใช้โฟม ฟองน้ำในการกันแบตครับกันกระแทกข้างล่างกับกัน ไม่มามากนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้ขับแรงขนาดนั้น ความเร็วปกติใช้งาน 50-60 ก็มันก็ความเร็วจะอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ก็มีพื้นที่เผื่อให้Active Balance ระบายความร้อน ก็ รกๆหน่อยนะรถ เดี๋ยวผมเอาเทปพันอันนี้ ไว้กัน จะพันไว้ประมาณนี้นะครับผมกันช็อตกันหลุด สองชั้นครับมี BMS ก็ใส่นะครับผม Active Balance ก็ใส่ครับ ก็เบเกอร์ใส่ฮะ กันทุกช่องทางครับผม แบตเตอรี่ อันนี้เป็นหัวชาร์จ อันนี้ เอาเป็นว่าเสร็จครับผม ขับขี่ใช้งานทั่วไปครับผมคันนี้ ไม่เน้นแรงครับผมเน้นใช้งาน ก็จะเสร็จแล้วครับผมประมาณนี้ครับผม แล้วก็ผม มีอะไรอยากบอกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ ดูคลิปนี้แล้วใส่ เบเกอร์คนที่อยากใส่เบเกอร์ กรุณามองดีๆนะครับผม <laughs> เพราะว่า ขั้ว บนล่างมันไม่ตรงกันหาดูบวก อันนี้ลบ อันนี้บวกอันนี้ลบมันไม่ตรงกันครับผมสังเกตดีๆนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ไปดูตามนี้นะครับผมเอาตามตรงเอาดู ช่องทางผ่านให้ตรงๆกันครับผม เดี๋ยว เสียบแล้วก็จะไปลองกันครับผมไป นะครับ เปิด มาแล้ว แบตอยู่ที่ 80% กล้องไม่โฟกัส หลังจากที่หลับไหลมาได้ เกือบเดือนหนึ่ง รู้สึกเหมือนยางจะแบนไม่แบน โอเค ก็จะเท่านี้นะครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ก็ใช้ได้แล้วครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ